I'm walking alone the streets.
แฟนๆ รถบรรทุกทุกท่านเป็นยังไงบ้างยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องนี้วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถที่ผสมผสานความสามารถอันเป็นตำนานเข้ากับประสิทธิภาพที่ทันสมัยนั่นก็คือ Ford F-150 Hybrid รุ่นปี 2025 Ford เป็นผู้ผลิตรถกระบะรายใหญ่ มาหลายทศวรรษ และรถกระบะรุ่นไฮบริดนี้สัญญาว่าจะมีความทนทานตามที่คุณคาดหวังแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และอาจช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมาก เราจะนำรถกระบะรุ่นนี้มาทดสอบเทคโนโลยี และดูว่ารถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้จะตอบโจทย์ที่โฆษณาไว้หรือไม่มาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเริ่ม กันที่รูปลักษณ์กันก่อนสำหรับรุ่นปี 2025 F150 ได้รับกล่าวถึงการปรับปรุงสไตล์เฉพาะสำหรับปี 2025 เช่นกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ตอนนี้รุ่นไฮบริดไม่ได้บ่งบอกว่าฉันแตกต่าง ด้วยยุคสไตล์ที่แปลกประหลาด ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องดีสำหรับผู้ซื้อรถกระบะหลายๆ คน คุณยังคงได้รับท่าทางที่กอลหารและคุ้นเคยของ F150 ที่ด้านหน้า เรามีสิ่งนี้ อธิบายการออกแบบกระจังหน้าเช่นตราสัญลักษณ์ไฮบริดที่โดดเด่นบานเกล็ดกระจังหน้าที่ใช้งานได้ไฟหน้ามี เป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และใช้งานได้จริงที่ยังคงความเป็นมรดกของ F150 ไว้ด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นกล่าวถึงตัวเลือกล้อ และตราสัญลักษณ์เฉพาะสำหรับไฮบริด รูปลักษณ์โดยรวมยังคงแข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพพอเน้นย้ำถึง DNA ของรถบรรทุกให้ความสนใจกับกล่าวถึงการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ หากสังเกตได้ที่ด้านหลังไฟท้ายได้รับการอธิบายการออกแบบไฟท้าย คุณอาจเห็นตราสัญลักษณ์ไฮบริดที่ละเอียดอ่อนที่นี่ ซึ่งจะทำให้ผู้อื่นทราบเกี่ยวกับระบบส่งกำลังใต้ฝากระโปรงฝาท้ายกล่าวถึงคุณลักษณะใดๆ เช่นพื้นผิวการทำงอ หานอแบบบูรณาการหรือขั้นบันได มาดูภายในกันดีกว่า และนี่คือจุดที่ F150 พัฒนาอย่างแท้จริงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา 2025 ไฮบริดยังคงแนวโน้มนั้น โดยเน้นทั้งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นได้คือหน้าจอสัมผัส ซึ่งใช้ระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Ford โปรดระบุชื่อระบบ Infotainment เช่น Sync CA ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านโปรดระบุคุณลักษณะสำคัญ เช่นการตอบสนองที่รวดเร็ว Interface ที่เป็นมิตรกับผู้ใช้การประสานรวมกับ Ford Pass เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเมนูต่างๆกัน ในเร็วๆนี้แต่คุณจะเห็นว่ามันจัดการระบบนำทางสื่อระบบควบคุมอุณหภูมิ และการตั้งค่ารถยนต์ได้ด้านหน้าคนขับเรามีแผงหน้าปัดโปรดระบุประเภทเช่นดิจิทัลทั้งหมดดิจิทัลบางส่วน ซึ่งให้ข้อมูลมากมายรวมถึงมาตรวัดแบบเดิม สถานะของระบบไฮบริดการไหลของพลังงาน และอื่นๆ อีกมากมาย สามารถปรับแต่งได้สูงช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลที่ต้องการได้ เมื่อมองไปรอบๆจะเห็นว่าวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึก อธิบายถึงวัสดุเช่น ทนทานและพร้อมใช้งานพรีเมียมอย่างน่าประหลาดใจในรุ่นที่สูงกว่า กล่าวถึงส่วนเฉพาะเช่นแผงหน้าปัดแผงประตูเบาะนั่ง ให้ความสมดุลที่ดีระหว่างความทนทานและความสบายนอกเหนือจากหน้าจอหลักแล้ว F150 Hybrid ปี 2025 ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเรากำลังพูดถึงกล่าวถึงคุณสมบัติเฉพาะเช่น Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียม กล่าวถึงยี่ห้อหากมีแผ่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB หลายพอร์ต นอกจากนี้ Ford ยังนำเสนอชุดคุณสมบัติช่วยเหลือผู้ขับขี่ Co-Pilot 360 ซึ่งประกอบด้วย ระบุคุณสมบัติความปลอดภัยหลักๆ 2-3 อย่างเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดพร้อมการครอบคลุมรถพ่วงตอนนี้มาดูประเด็นสำคัญกันนั่นคือระบบส่งกำลังแบบไฮบริด 2025 F150 Hybrid มักจะจับคู่ กล่าวถึงเครื่องยนต์เบนซินเช่น 3 5L EcoBoost V6 กับมอเตอร์ไฟฟ้า และกล่าวถึงขนาดหรือประเภทของแบตเตอรี่หากทราบ การผสมผสานนี้มุ่งหวังที่จะให้ทั้งประสิทธิภาพที่แข็งแกร่ง และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นที่ใช้แต่เบนซินแบบดั้งเดิมบนท้องถนนระบบไฮบริดจะเพิ่มแรงบิดรอบต่ำอย่างเห็นได้ชัดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งทำให้เร่งความเร็วได้แรงขึ้น และรู้สึกมั่นใจ โดยเฉพาะเมื่อออกตัวหรือลากจูงการเปลี่ยนผ่านจากพลังงานไฟฟ้า และน้ำมันเบนซินโดย ทั่วไปจะราบรื่นและไร้รอยต่อแม้ว่าตัวเลขการประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเป็นทางการสำหรับรุ่นปี 2025 จะแตกต่างกันแต่ประโยชน์หลักของระบบไฮบริดนี้คือศักยภาพในการประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมาก โดยเฉพาะในการขับขี่ในเมืองที่มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถทำงานได้มากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ต้องเข้าปั๊มน้อยลง และต้นทุนโดยรวมในการเป็นเจ้าของลดลงข้อดีประการหนึ่งของระบบไฮบริดคือการทำงานที่เงียบกว่า